สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ วิดีโอนี้เราจะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการถอดจิต และก็การฝึกจิตที่เป็นภาคต่อจากหลายๆวิดีโอที่ครูได้นำมาเผยแพร่ และก็หลายๆท่านอัปเดตงานสอน แต่หัวข้อในวันนี้เราจะมาเพิ่มอรรถรสในการเข้าใจและแนวทางการศึกษาศิลปะของชีวิตและจิตวิญญาณได้มากยิ่งขึ้น สำหรับนักศึกษาท่านใดที่มีโอกาสได้กู้ญาณบารมีได้รู้จักโลกภายในหรือครูเรียกว่าเทวดาประจำตัว อาจจะนำองค์ความรู้ดังต่อไปนี้ไปปรับใช้ในขั้นตอนของการฝึกฝนได้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ถ้าถอดจิตออกมาแล้วกลัวผีจะต้องทำอย่างไร ถาม เมื่อเราฝึกถอดจิตโดยฝึกท่านอนก็เพ่งมองที่กึ่งกลางระหว่างคิ้วไปเรื่อยๆ บางทีก็รู้สึกว่าคล้ายกับกายทิพย์จะตื่นขึ้นมา เมื่อเกิดเป็นแบบนี้ให้เราทำอย่างไร ให้ปลุกกายทิพย์ลุกขึ้นมาใช่หรือไม่ เพราะว่าบางทีเราก็ได้ยินอะไรแปลกๆเหมือนกัน เราก็ไม่กล้าให้กายทิพย์ลุกขึ้นเพราะเกิดอาการกลัวก่อนเหตุใช่หรือไม่ ตอบ ที่จริงจากอาการที่เล่ามายังถอดจิตได้ไม่สมบูรณ์ดี เพียงแต่กายทิพย์เริ่มจะเหลื่อมได้เท่านั้นโดยธรรมชาติแล้วสามัญชนทั่วไปกลัวผีทุกคนกลัวจนติดในสันดานกายทิพย์สืบนิสัยสันดานจากกายเนื้อกายทิพย์จึงกลัวผีเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งที่จริงกายทิพย์ที่ถูกถอดออกมาได้แล้วก็เป็นวิญญาณรูปหนึ่ง ว่าไปก็คือผีนั่นเอง เหมือนกันเพียงแต่เป็นผีที่มีบ้านกายเนื้อไว้สิงสถิตแฝงอาศัยเท่านั้น สรุปถ้าจะฝึกถอดจิตต้องฝึกทำใจไม่กลัวตายไม่กลัวผีด้วยการฝึกสติในกายเนื้อทุกเมื่อทุกเวลาก็จะทำให้ไม่กลัวผีง่ายๆจิตใจตั้งมั่นไม่กลัวตายและไม่กลัวผี ถาม ถ้ายังกลัวผีอยู่จะแก้ไขอย่างไร ตอนนอนอยู่ครั้งหนึ่งเกิดสภาวะกายทิพย์มีอาการจะแยกออกแต่รู้สึกว่าข้างกายเนื้อของเราเหมือนมีเสียงผู้หญิงพูดคุยกันเสียงดังเจี๊ยวจ้าวกันอยู่หลายคน เรากลัวว่าถ้าเราถอดกายทิพย์ออกมาแล้วจะเป็นอันตรายต่อเราพวกวิญญาณเหล่านั้นจะมาทำร้ายเรา เราควรจะแก้ไขอย่างไรดี ทั้งที่เราพักอาศัยที่เป็นหอพักแล้วนะเป็นที่อยู่ปัจจุบันของตัวเรานั่นเองและบางครั้งเรานอนอยู่ก็มีความรู้สึกว่า มีใครมาจับตรงกายเนื้อเราบางทีก็จับที่ขาแขนบางทีก็เหมือนมีใครมากอดเรามันเป็นอะไร รอบตัวเรามีแต่วิญญาณที่คอยแกล้งเราหรือเรากลัวไปเอง ตอบ ถ้าจะฝึกจิตต้องไม่กลัวตาย ตายเป็นตายแล้วเมื่อนั้นก็จะไม่กลัวผี ที่จริงรอบๆตัวเราก็มีผีมากมายนะ เพียงแต่ต่างคนต่างอยู่ อยู่คนละมิติซ้อนกัน อยู่ในโลกเดียวกัน เราจึงจำเป็นต้องสร้างพลังบุญ เป็นกำแพงแก้วคุ้มครองตัวเรา ให้ปลอดภัยจากเหล่าผีร้าย ที่ไม่ปรารถนาดี ที่พร้อมจะทำร้ายเรา ถอดจิตแล้วสามารถช่วยวิญญาณคนตายได้ไหม ถาม ถ้าเกิดเราสามารถฝึกถอดจิตสำเร็จแล้ว สมมุติว่ามีใครสักคนที่อยู่ในครอบครัวของเราหรือเครือญาติของเราคนหนึ่งตายไป เราจะสามารถช่วยเหลือเขาได้หรือไม่ เราสามารถสัมผัสสนทนากับวิญญาณผู้ตาย ถามว่าเขาต้องการให้เราช่วยอะไรได้หรือไม่ ตอบ ก่อนที่คิดจะช่วยใคร ต้องถามใจตนเองก่อนว่า นี่เรานั้นแข็งแรงพอที่จะพยุงตัวเองได้ก่อนหรือไม่ โดยปกติแล้ว คนเป็นกลัวคนตาย เพราะคนตายเป็นผี คนเป็นกลัวผี แล้วจะกล้าเข้าไปสนทนากับผี ถ้าฝึกจิตดีแล้วก็ดีเหมือนกัน ที่จะช่วยเจรจาวิญญาณคนตายว่า ต้องการอะไรให้ช่วยอะไร ก็จะทำให้จิตใจคนตายหมดกังวลได้ ความกลัวผีของคนเรากลัวเอามากๆ มากจนเห็นไกลๆ จิตใจที่อย่างรู้ว่าคนนั้นคือคนตาย คนตายเป็นผี ก็ไม่อยากจะเข้าใกล้แล้ว สรุปให้ฟังแบบนี้นะว่า ถ้าจะคิดช่วยผีคนตายแล้ว จงฝึกตนเองให้จิตใจเข้มแข็งมั่นคง ไม่หวั่นไหวได้ง่าย ไม่กลัวผี ท่านก็จะสามารถช่วยโปรดเหล่าวิญญาณ ให้พ้นทุกข์ได้ เป็นการทำบุญมหากุศลอย่างหนึ่งที่ทำได้ยาก ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและบารมีของเราเองที่สะสมมาข้ามภพข้ามชาติด้วย อยากเลือกครูบาอาจารย์ที่ให้ยึดมั่นถือมั่น ถาม ถ้าเราเคารพรักครูบาอาจารย์องค์อื่น จะนำมาบูชาเคารพยึดมั่นถือมั่นเป็นผู้คุ้มครองได้หรือไม่ ตอบ ถ้าท่านเคารพศรัทธาครูบาอาจารย์คนอื่นๆ ก็สามารถเชิญมาเป็นครูบาอาจารย์พี่เลี้ยงได้ โดยขอให้บูชาถึงองค์เดียวเป็นหลัก เพื่อว่าเวลาจิตใต้สำนึกผูกพันกับท่าน จะได้เรียกชื่อท่านทันทีที่ประสบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ตกใจ เพราะถ้าจิตผูกพันกับครูบาอาจารย์หลายท่าน ในเวลาเดียวกัน จิตใต้สำนึกจะเลือกเรียกไม่ถูกสับสนว่าจะเรียกครูบาอาจารย์องค์ไหนดี สำหรับองค์อื่นๆที่เราเคารพยังบูชาได้อยู่ อย่างนี้นะ วิธีผูกพันครูบาอาจารย์ที่เป็นพี่เลี้ยง ถ้าหวังเป็นพี่เลี้ยงที่คอยคุ้มครอง ให้เลือกหนึ่งองค์หรือหนึ่งครูบาอาจารย์ นำมาเอ่ยเรียกบูชาพระนามท่านอยู่ตลอดเวลา ยามว่างเมื่อใดให้อุทิศกุศล บูชาครูบาอาจารย์ท่านนั้น ด้วยการเอ่ยนามท่าน และกล่าวถวายกุศลที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วอุทิศบูชาท่าน ทำอย่างนี้บ่อยๆ จนจิตใต้สำนึกเราผูกพันเป็นหนึ่งเดียว กับครูบาอาจารย์ท่านนั้น เมื่อนั้นครูบาอาจารย์ท่านนั้นก็พร้อมที่จะคุ้มครองท่านผู้ปฏิบัติทุกเมื่อทุกเวลา ทุกสถานการณ์ที่ทั้งตื่นและหลับ วิธีฝึกสติสัมปชัญญะระหว่างฝึกถอดจิต ถาม ในระหว่างกำลังเพ่งมองที่กึ่งกลางระหว่างคิ้วนั้น ต้องมีใจรู้สติสัมปชัญญะ ความระลึกได้รู้ ชัดทั่วพร้อม รู้เท่าทันปัจจุบัน ให้มีจิตสำนึกรู้ พิจารณาตรึกตรอง ตามติดกับอารมณ์ปัจจุบัน เพื่ออะไร ตอบ หมายถึงขณะที่จิตกำลังเพ่งมองที่กึ่งกลางระหว่างคิ้วอยู่นั้น ต้องจรดจ่ออยู่กับการเพ่งมองขณะนั้น เป็นขณะจิตในปัจจุบัน ที่ไม่หวนคิดถึงอดีต ที่เคยฝึกแบบไหนมาก่อน ต้องปฏิบัติสนใจอยู่กับปัจจุบัน ฝึกเพ่งมองที่กึ่งกลางระหว่างคิ้วเพียงแป๊บเดียว ไม่กระหายคิดถึงอนาคตว่า ฝึกแล้วจะไปได้ถึงไหน แต่เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ ก็จะถอดจิตได้ตามขั้นตามตอนของจิต ขณะเดียวกันชีวิตประจำวัน ต้องหมั่นฝึกสติ รู้เท่าทันปัจจุบันอยู่เสมอๆ โดยก่อนทำอะไร หัดยั้งคิดก่อนทำ ขณะทำอยู่ก็ตั้งสติรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ทำเสร็จแล้วก็รู้ว่าทำเสร็จแล้ว ว่างก็จับสติกับลมหายใจเข้าออก เป็นการสั่งสมพลังสติซึมซับสู่จิตใต้สำนึก ทำให้เมื่อถอดจิตได้แล้ว กายทิพย์จะได้ไม่ตกใจง่ายๆ และสามารถครองจิตไม่หวั่นไหว เนื่องด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่แปลกๆใหม่ๆ ที่เข้ามากระทบ ไม่กลัวผี ไม่กลัวสิ่งแวดล้อมที่ไม่เคยชิน สามารถครองอารมณ์กายทิพย์อยู่นอกกายเนื้อได้นานๆ วิธีแก้การฝึกสติแล้วนอนไม่หลับ หลับไม่ลึก ถาม ทุกๆครั้งที่นั่งสมาธิ กำหนดจิตฝึกสติระลึกได้ รู้เท่าทันปัจจุบัน จับลมหายใจที่เข้าออก และฝึกสติในเวลาปฏิบัติภารกิจในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ และต่อมาเวลานอนก็เหมือนกับนอนไม่ค่อยหลับ เวลาหลับก็หลับไม่สนิทเหมือนหลับหลับตื่นตื่น ควรแก้ไขอย่างไรดี ตอบ อาการหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่ลึกในเวลานอนหลับเพราะว่าเป็นผลข้างเคียงของการฝึกสติเมื่อฝึกมากๆเข้าแล้วอาการหลับไม่สนิทก็คือหลับอย่างมีสติคือนอนหลับไปนั้นก็รู้ตัวว่าตนเองกำลังนอนอยู่ คือหลับไม่สนิทนั่นเอง วิธีแก้นะ การนอนหลับไม่ลึกเหมาะกับคนว่างๆ ที่ไม่ต้องทำงานกลางวันหรือท่านที่บวชแล้วไม่ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพก็เป็นการฝึกสติต่อเนื่องเจริญสู่การได้สติรู้เท่าทันปัจจุบันขั้นสูงได้ดี แต่ถ้ายังเป็นฆราวาสที่ต้องทำงานเลี้ยงชีพในเวลากลางวันแล้ว เวลาเข้านอนหัวถึงหมอนก็ให้นึกภาพว่าเราตายแล้วเราจำเป็นต้องทิ้งกายเนื้อฝากกับแม่ธรณี แล้วกายทิพย์จิตวิญญาณได้ล่องลอยไปเฝ้าพระพุทธเจ้าณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์หลังจากนั้นกำหนดการสร้างภาพว่าอยู่ริมแม่น้ำและเป็นวันเพ็ญเดือนหงายพระจันทร์เต็มดวงน้ำล้นตลิ่ง เมื่อภาวนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆทวนซ้ำกันหลายๆเที่ยวปล่อยใจผ่อนคลายสบายๆไปตามจินตนาการไปเรื่อยๆจิตเริ่มปล่อยวางสงบเป็นหนึ่งแล้วก็จะหลับลึกไปในที่สุด ถ้าตื่นก็บริกรรมใหม่ การนอนหลับจำเป็นต้องทำใจให้เป็นหนึ่งการนอนหลับเป็นการพักผ่อนแต่ถ้าหลับตลอดก็ขี้เกียจสันหลังยาว นักศึกษาทุกท่านคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ เราจะเรียนรู้เรื่องราวของกายเนื้อกายทิพย์ของเราอย่างไร ปัจจุบันนี้เราจำเป็นต้องศึกษาเป็นองค์วิชาความรู้เพราะนี่คือประโยชน์สูงสุดค่ะที่จะทำให้เราเรียนรู้ในนิมิตต่างๆและรู้จักโลกมิติซ้อนทับปฏิบัติจิตใจได้อย่างก้าวหน้าพัฒนาศักยภาพสติสมาธิปัญญาได้กว้างไกลแล้วใช้การใช้งานได้จริงด้วยขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ ครูจะผลิตคลิปดีๆทุกท่านมีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปค่ะเป็นกำลังใจให้กับห้องเรียนหลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วใส่คำว่ากอไก่กันดีกว่าค่ะบันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัวแม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือขอให้ทุกท่านเจริญสุขเจริญธรรมบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นกันทุกๆคนค่ะ